เชิญฟังท่านทั้งหลายฟังบรรยายสารพัน ประวัติหลวงปู่มั่นเทราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างน้อมนบทั้งเคารพและบูชาชาวโลกเห็นคุณค่าผู้นำพาความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุทธกาลท่านสืบสานให้ผู้เฟื่องธรรมะให้เป็นเครื่องประเทืองใจให้มวลชนครบรอบ150 ปีในการนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้นทั่วธารดลต่างเปรมปรี สหประชาชาติได้ประกาศคุณความดีซึ่งท่านสละชีวิตมอบไว้ในทางธรรมสอนมวลมนุษย์สาในโลกาให้พ้นกรรมบาปเวรที่เคยทำลดละเลิกเบิกบาย บุญ สาขาสันติภาพทำกำสาปก่อเกื้อหนุนจารึกตรึกพระคุณท่านร้อยเท่าพันทวีต่อไปจะขอกล่าวถึงเรื่องราวพระเมธีวันพฤหัสบดีที่20 เดือนมกราค.ศ. 2413 ตามประวัติที่อ้างมาท่านเกิดเป็นลูกชาวนาอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุ15ลาสิกขาเพราะความจนอายุ17ผ่านพ้นด้วยเหตุผลของ บิดา ต่อมาอีก5 ปีบารมีได้นำพา12 มิถุนา2436บวชอีกทีอายุ22วัดศรีทองเมืองราชธานีหลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ที่วัดเลียบทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมมนารามเมื่อถึงยามตามไปหาเพื่อสดับธรรมเทศนาพระอุบาลีคุณุปมาจารย์จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐานป่าเขาทำทุกสถานที่คาจารย์อีสานเหนือ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะศิษยานุศิษย์มากเหลือติดตามด้วยความเชื่อและเลื่อมใสใจศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรมพระน้อมนำคำสอนมาสมาธิภาวนาผู้คนศรัทธาทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมายท่านทั้งหลายคงรู้จัก ถึงวัยแก่ชราอายุพรรษา57 ปีจึงหยุดพำนักที่วัดป่าน้องผือนาใน อำเภอพันนานิคมสั่งสอนอบรมศิษย์มากมายสกลนครชื่อเสียงไกลท่านทั้งหลายคงรู้ดีถึงคราววาระสุดท้ายหลวงปู่ได้อาพาธหนักความตายไม่เว้นวรรคหลวงปู่จากพวกเรา ไป11 พฤศจิกาปวงประชาโศกเศร้าใจสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในพ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีรสังขารบุรพาจารย์ตามคันลองรูปเหมือนอธิธาตุของหลวงปู่มั่นท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธวาตำบลท่าเชิงชุมสุดท้ายสิริรวมอายุได้80 ปีที่ควรรู้ ขอเชิญพวกเรามา เร่งศึกษา และเชิดชู สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณต่อโลกของเรา สดุดีหลวงปู่มั่น ผู้มีคุณ ต ต่อโลกของเรา ภูริทัตตเถโร เมนาโถ หลวงปู่มั่นเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สาธุสาธุสาธุ